สวัสดีค่ะคุณวันพุธกลางวันนะคะ อินดี้สไตล์พยากรณ์มา พบกับคุณ ประจำเดือนมีนาคม 2567 ทายซิว่าคุณจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นก็ ดิฉันก็ขอแนะนำคัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งดิฉันมีความมั่นใจ ในการที่จะ อ่านพื้นดวงของคุณ แล้วก็ คัมภีร์มหาสัตตเลขมัน ช่วยมากเลยในเรื่องของการวางแผนชีวิต และดูว่าดวงคุณเนี่ยเหมาะที่จะเรียนอะไรเหมาะที่จะทำงานอะไร เหมาะที่จะทำอะไรเมื่อไหร่ หรือมีนิสัยยังไง ในการใช้เงินนิสัยยังไงในการวางตัว เจออะไรบ้างบางทีคือ มันจะบอกกรรมของเราอะค่ะว่าเราอะ เกิดมาแล้วเป็นคนที่เจออะไรอย่างนี้อยู่ตลอดชีวิตเลยอะบางทีเราก็ไม่เข้าใจทำไมเจออย่างนี้มาตลอดชีวิต ไพ่มันจะบอก แล้วดิฉันก็จะ ช่วยหาทางแก้ไขให้ งั้นมาฟัง คำพยากรณ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยดิฉันใกล้หมดแรงแล้วเนี่ย ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ไม่ใช่อะไรหรอก ลูกหมาของดิฉันปลุกดิฉันทั้งคืน อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ คุณวันพุธกลางวัน แม้จะมีคนที่เดินจากคุณไป คุณก็ได้อย่ายอมแพ้ เพราะความสุขกำลังจะมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่เก็บเงิน พยายามที่จะหาเงินเก็บเงิน ได้เวลาแล้วล่ะที่คุณจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกำขึ้นมา โดยเฉพาะที่ เล่นหุ้นหรือเล่นเกี่ยวกับ เทรดต่างๆหรือส่วนแบ่ง ต่างๆที่คุณไปร่วมกับเพื่อนๆคุณก็กำลังจะได้รับส่วนแบ่งนั้น มาแล้ว อย่าเพิ่งท้อนะคะคุณ เปิดต่อนะคะ โอ้ โชคดีมีชัยเหลือเกิน คุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก คุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก และความสุขกำลังจะมาถึงคุณ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยคุณก็ยังมีพลังจิตที่ดีด้วย คือคล้ายๆว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณมี เซนส์บางอย่างที่จะบอกว่าทำแบบนี้สิแล้วดี ทำแบบนี้สิแล้วดี อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะมีความโชคดีต่อจากนี้เป็นต้นไปในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเงิน นะคะ มีไพ่ที่ดีออกมาดิฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ไม่อยากจะเปิดด้วย แม่นางเนี่ยจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ ไหว้กราบอยู่ คุณก็ไปขอท่านก็แล้วกัน ว่าคุณอยากได้อะไร นะคะคุณก็ไปขอท่าน แล้วก็ จะเหมือนมี สัญญาณบอกมาว่า ให้คุณทำอะไร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ในเมื่อไพ่มันออกมาดีดิฉันก็ขอขอบพระคุณเลยนะคะคุณพุธกลางวัน ขอให้คุณโชคดี มีสตังค์ใช้ สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ดิฉันนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณพุธกลางวันค่ะ